สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนุกอีกครั้งนะคะ กับช่อง ฟอร์ดโปรดี by นุกค่ะ วันนี้ค่ะนุกจะพามาชมในส่วนของรถสวยๆกันนั่นเองนะคะ จะเป็นในส่วนของ Next-Gen Ranger รุ่น Wildtrak ค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะจะเป็นในส่วนของรุ่น 4x4 นั่นเอง หรือขับเคลื่อน 4 ล้อกันนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ค่ะจะอยู่ที่ 2.0 นั่นเอง เป็นในส่วนของเครื่องยนต์ Bi-Turbo กันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะใช้ในส่วนของเทอร์โบ 2 ตัวกันนั่นเองกำลังแรงม้าจะอยู่ที่ 210 ม้านะคะ มาด้วยในส่วนของแรงบิดที่ 500 นิวตันเมตรกันนั่นเองค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเรามีความพิเศษอะไรยังไงกันบ้างนะคะ แต่ก่อนการรับชมค่ะ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กับช่องของนุกด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่ารุ่นนี้มีความพิเศษเพิ่มเติมยังไงกว่าของรุ่นที่เป็นในส่วนของสปอร์ต 4x2 กันนั่นเองค่ะ เชิญค่ะ สำหรับในส่วนของทางด้านหน้าเลยนะคะ ที่เราเห็นได้ชัดเจนค่ะ อันนี้คือจะมีเหมือนกันจะเป็นในส่วนของไฟที่เป็น daytime running light ซึ่งเป็นในส่วนของรูป C clamp แบบนี้นะคะ แต่ว่าความพิเศษของไฟค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของไฟหน้าเมทริกมานั่นเองค่ะ ในการทำงานค่ะ ตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการมีระบบเปิดปิดไฟสูงนะคะ ที่เป็นออโต้เข้ามาให้ค่ะ แล้วก็ยังลดในเรื่องของแสงแยงตาด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งไฟที่เราเห็นค่ะจะมีทั้งหมดอยู่ 3 จุดทางด้านนี้นะคะสำหรับด้านล่างค่ะ ตรงนี้ที่เราใช้งานกันนะคะ จะเป็นในส่วนของไฟหน้าหรือว่าไฟต่ำกันนั่นเองค่ะ ส่วนด้านข้างค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของไฟที่เราหมุนตามองศาของการเลี้ยวพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ทางด้านบนค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของไฟสูง หรือว่าที่เราใช้สำหรับเป็นการเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนของไฟจะเป็น LED มาให้นะคะ รุ่นนี้จะมีในส่วนของระบบช่วยจอดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาอยู่ให้ทั้งหมด 4 ตัวแบบนี้เลยนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทางด้านข้างกันนะคะ เพราะว่ารถรุ่นนี้ที่เราใช้ค่ะ จะใช้เป็นในส่วนของดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเข้ามาให้ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะยางที่เราใช้กันค่ะ จะใช้เป็นในส่วนของกูเจียเข้ามาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้ายางค่ะ เราจะใช้ไซส์อยู่ที่ 255/55 R18 กันแบบนี้เข้ามาให้เลยนะคะ ยางจะเป็นในส่วนของยาง high terrain ค่ะ เพราะฉะนั้นในส่วนของคุณสมบัติยางรุ่นนี้ก็คือใช้ความเร็วสูงนะคะ ในทางเรียบได้ดีมากๆนั่นเองค่ะ เพิ่มเติมจากนั้นเลยนะคะรถรุ่นนี้มาจะมีในส่วนของกล้องรอบคัน 360 องศาเข้ามาให้ด้วยค่ะ อย่างที่นุกบอกเลยนะคะกล้องรอบคันก็จะมีในส่วนของทางด้านหน้าค่ะ ซึ่งอยู่ในส่วนของหน้ากระจังนั่นเอง อยู่ในส่วนของด้านล่างของโลโก้คำว่า Ford กันนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของกล้องที่เราใช้สำหรับ 360 องศากันค่ะ จุดที่2นะคะก็จะอยู่ที่ในส่วนของด้านข้างค่ะ ของกระจกมองข้างกันนั่นเองค่ะ อยู่มาในโซนของทางด้านล่างนิดนึงนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยค่ะ จะอยู่ที่ในส่วนของด้านล่างของโลโก้ท้ายกันนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นุกต้องบอกว่านอกจากกล้อง 360 องศาที่เรามีแล้วนะคะ เราจะมีในเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยค่ะ ที่จะมาทางด้านท้ายให้อีก 4 จุดด้วย เพราะว่ารุ่นนี้จะมีในส่วนของระบบช่วยจอดกันมานั่นเองค่ะ แต่สำหรับลูกค้าท่านใดก็ตามนะคะ ที่เวลาถอยแล้ว ไม่มั่นใจนุกต้องใช้คำว่าไม่มั่นใจแล้วกันเนาะโอเค ตรงนี้ค่ะจะมีในส่วนของช่วยอุปกรณ์เสริมต่างๆ เข้ามาให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟท้ายค่ะ อันนี้เราก็จะมีในส่วนของตัวแจ้งเตือนที่เป็นในส่วนของ blind spot ที่อยู่ทางด้านหลังนั่นเองค่ะ อันนี้เวลาที่เราถอยมีรถทางด้านหลังมาเนี่ย ก็จะมีการแจ้งนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เวลาที่เรามีถอยอะค่ะ แล้วมีสัญญาณเตือนปุ๊บแต่ว่าเราอาจจะเผลอลืมเหยียบเบรกแบบนี้ค่ะรถจะช่วยเบรกให้นะคะ แต่ว่าแนะนำค่ะความเร็วไม่ควร 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะก็คือจะช่วยในเรื่องของตัว blind spot ที่กระจกคู่หน้ากันมาด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเปลี่ยนเลนค่ะ เวลาที่เราจะเลี้ยวก็ตามตรงนี้ค่ะ ก็จะมีในเรื่องของตัวสัญญาณแจ้งเตือนเป็นไฟรูปสีเหลืองๆเข้ามาให้นะคะ ตรงนี้ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยกับลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ที่ขาดไปเสียไม่ได้เลยนะคะสำหรับรถที่เป็นในรุ่นของขับเคลื่อน4ล้อแบบนี้ค่ะ เราจะมีในส่วนของดิฟล็อกไฟฟ้าเข้ามาให้ด้วยนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะ ที่ต้องการดูในเรื่องของภายในว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ และเดี๋ยวคลิปหน้านุกจะพามาชมกันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าสนใจในเรื่องของโปรโมชั่นหรือว่ารถในรุ่นตอนนี้นะคะ สามารถโทรติดต่อสอบถามนุกได้ที่เบอร์ 0636536164 หรือติดต่อทาง ID Line ก็ได้นะคะ เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์ ID Line รวมถึง QR Code ไว้ให้นะคะ เพื่อที่จะได้ติดต่อนุกได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ